สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับ Function กันนะครับ Function เป็นอะไรที่เราจะต้องใช้บ่อยมากเหมือนกัน ขอเวลาสัก สอง วันแล้วกันนะครับ ในการทำความเข้าใจเกี่ยวกับ Function โดยเราจะใช้ Playground ในการเรียนรู้ไปที่ Playground ครับ เอ้ยไปที่ Xcode แล้วก็เปิด Playground ขึ้นมานะครับนั่นก็ได้ นี่ก็ได้ New Playground ตั้งชื่อครับ อะไรดี Function เลือกไปไปที่ไหนก็ได้นะครับ Desktop ก็ได้ โอเค อันนี้ไม่ได้ใช้ก็ลบออก Function ก็คือทุกคนน่าจะพอจะรู้แล้วนะครับ ถ้ายังไม่รู้เนี่ยมันคือการเขียนก็ชื่อก็บอกเลยแล้วว่าเป็น Function เอาไว้เรียกใช้ เอาไว้เรียกทำงาน ผมยกตัวอย่างเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลา สมมุติผมตั้งตัวแปร string ขึ้นมาอันหนึ่ง ชื่อว่า show result เป็น string แล้วก็อะไรสักอย่างเช่น health เป็น int นะครับ ก็คือพลังชีวิต ผมก็สร้าง Function ขึ้นมาให้เรารู้ง่ายๆ เช่นใช้คำสั่งนี้นะครับ func มาจาก Function แล้วก็ตั้งตามด้วยชื่อ Function เลยนะครับ ตัวนี้จะเอาไว้บอกว่าตอนนี้มีพลังชีวิตเหลืออยู่เท่าไหร่ ตรงนี้เราก็ใส่ชื่อตัวแปรที่เราจะใช้นะครับ ผมตั้งชื่อว่า life แล้วก็เป็น int ต้องบอกชนิดของมันด้วยว่าเป็นอะไร บอกว่าเราจะส่ง int เข้ามาตรงนี้นะครับ ฮะจะส่ง integer เข้ามา ชื่อว่า life แล้วตัวนี้ลูกศรชี้เนี่ยก็คือ return เป็นอะไรนะครับ return กลับเป็น string Function สามารถทำได้ทั้งแบบ return ค่ากับไม่ return ค่า เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยอธิบายอีกทีนะครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายเปิดปิดแบบนี้ อันนี้ก็เขียนเลย ผมก็จะ return เลย ถ้าเราเป็นแบบนี้คือมีลูกศรชี้แล้วบอกว่า string เนี่ยยังไงก็ต้อง return นะครับ ถ้าไม่มีการ return กลับเนี่ยมันจะเตือน error เห็นไหมครับ missing return ถ้าไม่ถ้าไม่รู้ก็ลองกดไอ้ตรงเนี้ยเครื่องหมาย error ดูว่าเป็นยังไงบ้าง มันจะบอกเราว่าต้องทำยังไงนะครับ จริงๆใช้ง่ายมาก อ่ะแล้วก็ return ผมก็ return สมมุติบอกว่า return อะไรดี รายงานให้รู้ว่าอะไรบ้างอ่ะพลังชีวิตเหลือเท่ากับ เท่ากับอะไรดีอ่ะ life อ่ะตัวแปรตัวนี้นะครับ ตัวแปร life ที่เราเอาเข้ามาเห็นไหมครับ เราเอามาใช้ในนี้จำได้นะครับ แค่นี้เอง เขียนอีกอันหนึ่ง อ่ะตัวนี้ใช้ยังไงก็ลองลองดูสมมติผมใช้ตัวนี้ current health นะครับ เราส่งว่า สมมติส่ง ห้าสิบ เข้าไป มันก็จะปริ้นออกมา เห็นไหมครับ return กลับมาว่าพลังชีวิตเป็น ห้าสิบ เราก็สามารถเอา string มารับค่าได้นะครับ เช่น show result เท่ากับ เห็นไหมครับ แบบนี้ ตอนนี้ show result ก็จะมีค่าเป็นตัวนี้ละพลังชีวิต ห้าสิบ นะครับ โอเค ลบออกก่อน อ่า คราวนี้ผม เอาอีกสัก Function หนึ่ง สมมุติบอกว่า eat food กินอาหาร กินอะไรแล้วพลังชีวิตจะเพิ่มอะไรประมาณนี้นะครับ อ่า ส่ง life ที่เป็น int เข้าไป แล้วก็ <coughs> food เป็น int เหมือนกันแล้วก็ max health int return เป็น int แบบนี้ นะครับ อ่าเราก็ใช้ตัวแปร let เป็น constant ก็คือว่าเราไม่เปลี่ยนค่าตัวนี้ บอกว่า life after eat กินไปแล้วพลังชีวิตจะเป็นเท่าไหร่ แล้วก็ ก็มีพลังชีวิตเพิ่มเท่ากับ life บวก food นะครับ นี่แบบนี้ พลังชีวิตมีเท่าไหร่ กินเข้าไปก็ จะเปลี่ยนเป็น เท่านี้ life บวกกับ food นี่ทำอย่างนี้นะครับ โอเค คราวนี้เราก็บอกว่าแต่ว่ามันต้องห้ามเกิน limit สูงสุดของพลังมันนะเราเขียนไว้นิดหนึ่งก็จะเป็น if life after eat นะครับ มันมากกว่า max health ต้องส่งค่า max health เข้ามาด้วยว่า พลังชีวิตสูงสุดมีได้เท่าไหร่อะไรอย่างนี้ เราก็บอกว่า ถ้ามันมากคือมันมันมากเกินไป สูงสุดก็ได้แค่ max health เราก็ เราก็ให้ health ก็คือตัวนี้เห็นไหมครับ al ขาดอะไร th อ่ะเท่ากับ max health ขอโทษครับ else ก็คือว่า ถ้ามันไม่ได้มากกว่า max health นะ คือกินเข้าไปแล้วไม่มากกว่า เราก็ ให้มันเท่ากับ life after eat เห็นไหมครับ อย่าลืม return value return return life after eat ไป เอ้ย มา return health นะ return health ตัวนี้นะครับ นี่ return กลับไป อืม เห็นไหมครับ แบบนี้ อ่า เขียนอีกตัวแล้วกัน สมมติ show eat food เหมือนกัน ส่งค่าเข้ามาว่าตอนนี้พลังชีวิตมีเท่าไหร่ก็เป็น life ก็ food แล้วก็ max health max health เป็น int ต้องต้องบอกเขาทุกครั้งนะครับว่าตัวแปรแต่ละตัวเนี่ยมี type เป็นอะไร return เป็น string อ่านี่เราอยากให้มันเป็น string เก็บไว้ละ เปิดปิดไม่เหมือนกับตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือ return กลับเป็น int ตัวนี้กลับมาเป็นค่า string ก็คือเป็นตัวหนังสือครับคราวนี้เราก็ return อันนี้เอาไว้โชว์อะไรเดียวเขียนไปเรื่อยแล้วกันเพิ่มพลัง เพิ่มพลังอะไรบวกอ่าแล้วก็เพิ่มพลังอะไรเพิ่มพลังมีพลังเท่านี้เอา food ลงมานะครับ ค่าของ food ว่าพลังเท่าไหร่อืมอืมกลายเป็นเขียนมันแบบนี้เลยอืมกลายเป็นตัวเนี้ยอืมเรียกฟังก์ชันนี้เลยเรียก eat food เลยเห็นไหมครับเพราะ eat food เนี่ย return เป็น int อยู่แล้วนะก็กลายเป็น eat food ใช่ไหมครับ แล้วก็ส่ง life เข้าไป life ตัวเนี้ยอะไรเข้ามาก็ส่งเข้าไปนะครับ food int ก็ส่ง food เข้าไป max health ก็ก็ส่ง max health เข้าไปเหมือนกันเอาง่ายๆแบบนี้แหละนี่หมดละปิดโอเคอืมเห็นไหมครับจบอ่ะคราวนี้เราลอง มาเล่นกันดูนะครับ ว่ามันทำงานยังไง เราบอกว่า let เราตัวแปร constant ก็คือจะไม่เปลี่ยนตัวนี้ละ เราจะบอกว่า initial ค่าเริ่มแรกตั้งตัวแปรคงที่ไว้ก่อนว่าพลังชีวิตสูงสุดมีได้ สิบสำหรับไอ้ตัวนี้ เราก็บอกให้กล้วย กล้วยเนี่ยเพิ่มพลัง สอง ปลาเนี่ยเพิ่ม สิบ นะครับ แล้วก็คนเพิ่ม ร้อย แล้วก็ max health สูงสุดมี ยี่สิบ max health คือสูงสุดได้ ยี่สิบ นะครับอันนี้คือค่าเริ่มต้น initial health โอเคทำแบบนี้ เริ่มมาเราก็ให้ health ตัวนี้นะครับ health ตัวนี้เห็นไหมครับ โทษครับ health เท่ากับ initialize health ก่อนนี่เห็นไหมครับ ก็คือมีค่าเป็น สิบ เห็นไหมครับ ก่อนหน้านี้มันจะเป็นศูนย์นะครับ เห็นไหมครับ health เป็นศูนย์พอบรรทัดนี้ก็เปลี่ยนเป็น health เป็น สิบนะแล้วเราก็ลองดูว่า show result นี่ตัวนี้ show result ก็คือเป็นค่าว่างของเราอยู่นะครับ เท่ากับอืมเท่ากับอะไร เท่ากับอ่าอยากรู้ว่าตอนนี้พลังชีวิตเป็นเท่าไหร่ เราก็เรียกใช้ฟังก์ชัน current health ตัวนี้ ตัวนี้เห็นไหมครับ current health นี่ก็ส่งค่าตัวนี้เข้าไปอืมอ่าพลังชีวิตมีสิบเห็นไหมครับ เพราะมันจะ return ตัวนี้ออกมานะครับ return เป็น string ออกมา เราส่งค่าเท่าไหร่ไป สิบ มันก็กลับมาเป็น สิบ เห็นไหมครับ นะก็กลับมาเป็น string ตัวนี้ บอกว่าพลังชีวิตมี สิบ นะ เอาใหม่ show result คราวนี้เราบวกเท่ากับก็คือว่าให้มันบวกเพิ่มเข้าไปนะครับ ไม่ได้ลบออก ถ้าเราเท่ากับเฉยๆเนี่ย มันก็คือการคือการเคลียร์ค่าแล้วก็เป็นค่าใหม่ อันนี้เราบวก บวกก็คือมันจะคงคำว่าพลังชีวิตเท่ากับสิบเนี่ยไว้นะครับ show result บวกเท่ากับขีดนี้ให้มันรู้ว่าเป็นตัวคั่นระหว่างกัน แล้วก็บอกว่า eat กินอาหารซะหน่อย กินอาหารส่ง health ไปนะครับ ว่า health ปัจจุบันเท่าไหร่ แล้วก็กินอะไรเดียกินกล้วยแล้วกัน banana max health ของตัวนี้สูงสุดเท่านี้เห็นไหมครับ มันก็ return กลับมาละ show eat food ตัวนี้เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นเพิ่มพลังเท่าไหร่อะพลัง food food นี่ก็คือส่ง banana เข้าไปใช่ไหมครับ กล้วยก็คือ สอง ก็เพิ่มพลังบวกสองกลายเป็นก็มาเรียก Function eat food นี่เห็นไหมครับ eat food นี่ก็คือเอา สิบมาบวกกับสอง ก็เป็น สิบสอง มันก็เลยได้ตัวนี้เห็นไหมครับ เพิ่มพลังบวกสองกลายเป็น สิบสอง แบบนี้นะครับ แล้วก็มาบวกค่าเดิมคือพลังชีวิตเท่ากับสิบ ก็เลยกลายเป็นพลังชีวิตเท่ากับสิบ แล้วก็ขีดขีดอย่างนี้ แล้วก็เพิ่มพลังบวกสองกลายเป็น สิบสอง โอเคนะครับ ถ้าเราไม่บวกเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ก็เหลือแค่นี้ เห็นไหมครับ เราบวกไว้ลองอีกบรรทัดหนึ่งแล้วกัน copy ซะเลยไม่เสียเวลา อืมอ่ะกินอะไรเดียกินปลาบ้างเอาต้อง F ตัวใหญ่ อืมกินปลาเห็นไหมครับ ก็จะเพิ่มต่อมาจากตรงนี้ก็มาต่อตรงนี้ เพราะปลามันเป็น สิบ ถูกไหมครับ ปลาเนี่ยก็คือพลัง สิบ นะครับ แต่พอมาเข้า Function นี้ปุ๊บเนี่ยมาเรียก eat food eat food เนี่ยมันบอกว่าพลังเนี่ยต้องไม่มากกว่า หลังจากกินไปแล้วเนี่ยต้องไม่มากกว่า max health max health เนี่ยสูงสุดเราคือ ยี่สิบ สิบสองบวกสิบ เป็น ยี่สิบสอง มันก็เลยได้แค่ ยี่สิบ ก็เลยเนี่ยก็กลายเป็น ยี่สิบ โอเคนะครับ แบบนี้ ตอนนี้ show result ของเราตัวแปรตัวนี้ก็จะมีค่าเท่านี้แหละ เห็นไหม เป็นเท่านี้นะครับ ลองดู current health ก็ได้อีกทีนึง ลองเรียกดู current health ก็ทำงาน พลังชีวิตตอนนี้เท่ากับ ยี่สิบ คราวนี้มาดูกันว่า สมมุติตัวนี้นะครับ เวลาเราส่ง ส่งเข้าไปแบบเนี้ย Parameter แบบนี้ใช่ไหมครับ เข้าไป life เนี่ย ถ้า default มันเนี่ย มันจะเป็น constant นะครับ คือไม่สามารถเปลี่ยนค่าได้อ่ะผมทำให้ดู สมมุติเราบอกว่า โอ้ย โทษครับ L I F E บอกว่า life เท่ากับ ห้าสิบ เราไปให้ค่าแบบนี้เลย มันจะ error เห็นไหมครับ มันจะบอกว่า <laughs> โทษครับ ต้องมีตัว L ตัวใหญ่ ผิด error โอเค เอาใหม่ครับ นี่ cannot assign a value life นะครับ เพราะว่าเป็นเป็น let constant ก็คือว่าไม่ได้นะครับ ตัวนี้ default มันจะเป็น let คือเปลี่ยนค่าไม่ได้ ถ้าเราอยากให้มันเปลี่ยนค่าข้างในนี้ได้ใช่ไหมครับ เราต้องทำแบบนี้ คือใส่ var ให้มัน แบบนี้ก็คือสามารถเปลี่ยนค่าได้อ่ะหายละ อย่างนี้ยอมละ โอเคนะครับ ให้รู้ว่าถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนค่าตัวที่ส่งเข้ามาเนี่ย เราก็ต้องใช้ var นำหน้า ไม่งั้นมันจะมีค่าเป็น let อัตโนมัตินะครับ โอเค นะครับ ลบออกก่อน ไม่ได้ใช้ แล้วก็ Function ที่มี Parameter เดียวนะครับ เมื่อกี้ไม่ได้อธิบายก็คือว่าอย่างตัวเนี้ย current health มี Parameter เดียว เราสามารถที่จะใช้แบบนี้ได้เลยก็คือ current health แล้วก็ส่ง health เข้าไปนะครับ หรืออาจจะเป็นแบบนี้ นี่นะครับ ส่งร้อยเข้าไปก็ได้ นี่ เห็นไหมครับ ก็คือใส่ค่าเข้าไปได้เลยนะครับ ต่างจาก Function ที่มีหลาย Parameter แบบนี้ เช่นตัวนี้เห็นไหมครับ eat food เราลองแยกมาให้ดูเห็นเห็นเห็นชัดๆ eat food ตัวเนี้ยสมมติ life เราบอกว่าใส่ร้อยกินไปกินไปยี่สิบ max health ก็คือสองร้อยแบบนี้นะครับ return ออกมาเป็น int ปึ๊กอืมจะต้อง error นี่ครับ error เห็นไหมครับเพราะว่าเขาเรียกว่า external parameter นะครับ เอาโอเค ไม่ต้องพูดถึงศัพท์เยอะเดี๋ยวจะงง ก็คือถ้ามี parameter มากกว่าหนึ่งเนี่ย มันจะต้องใส่ไอตัวชื่อมันไปด้วย เห็นไหมครับ ชื่อ external parameter มันเนี่ยก็คือว่าต้องบอกว่า food นี่แบบนี้ colon ตามด้วยตัวนี้ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็ต้องใส่คำว่า max health เข้าไปด้วยนะครับเขาออกแบบมาเพื่อให้เราอ่านรู้เรื่องอะไรอะไรประมาณนั้นนะครับแบบนี้เดี๋ยวค่อยอธิบายต่อเห็นไหมครับ เรียบร้อย ก็ร้อยบวกยี่สิบก็เป็นสองร้อยนะครับ ออกมาเป็นร้อยยี่สิบเอ้ยร้อยบวกยี่สิบเป็นร้อยยี่สิบไม่ใช่สองร้อย max health นี่คือสองร้อยอ่ะโอเคนะครับ ต้องไม่เกินสองร้อยนะครับ ถ้าอันนี้ไปบวกอีกสองร้อยห้าสิบมันก็ได้แค่สองร้อยเห็นไหมครับ เพราะ Function เราเขียนไว้ละ โอเค คราวนี้ ถ้าเราไม่อยากจะอ้างตัวนี้ให้เป็น food เนี่ยแบบนี้ใช่ไหมครับ เราต้องใส่เครื่องหมายนี้เข้าไปผมทำให้ดูนะครับ เครื่องหมายนี้ นี่ขีด underscore ข้างล่างต้องต้องมีวรรคนะครับ อันนี้ต้องมีวรรคระหว่างอันนี้เห็นไหมครับ แล้วก็วรรคนี่แบบนี้ เห็นไหมครับ ถ้าวรรคเนี่ยก็จะได้ละ พอเราใส่วรรคเนี่ยเราก็ไม่ต้อง ผมทำให้ดู คอมเมนต์ไว้ นะครับ พอใส่วรรคเนี่ยตรงเนี้ย ตรงนี้ก็ไม่ต้องใส่ละ พอใส่ underscore โทษทีครับ ไม่ใช่วรรคนะ นี่ครับ อันนี้ก็ไม่ต้องใส่เรียกตรงๆได้เลย เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็สามารถเรียกแบบนี้ได้ละ นี่เห็นไหมครับ โอเค มีค่าเท่ากัน คืออันนี้ถ้าเกิดเราไม่อยากจะมาเขียนตรงนี้ เราก็ใส่ underscore เข้าไปตรงนี้ โอเคนะครับ Function เนี่ยสามารถที่จะไม่ return value ก็ได้นะครับ อะไรก็ได้ Function ไม่ return value ก็ อย่างเงี้ย สมมุติเราไม่ return เป็นเป็น string ออกมาใช่ไหมครับ เราจะ print เลยก็ได้ เช่นอะไร test print นี่ครับ นะไม่มีอะไรเลย มีแค่นี้เอง test โอเค อะไรอย่างนี้ นะเวลาเราเรียก อันนี้คือง่ายๆ simple ที่สุด เราก็แค่เปิดวงเล็บเปิดปิด นะ มันก็ทำงาน เห็นไหมครับ ก็มาทำงานเรียกตัวนี้ นะครับ คือไม่มี Parameter เข้าไปก็ได้ หรือว่าไม่ return Parameter เลยก็ได้นะครับ ถ้า return Parameter ก็เนี่ยต้องตามด้วยลูกศรแบบนี้ โอเคนะครับ อันนี้ลบทิ้ง เข้าใจละแบบนี้ อืม วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ มาต่อ Function อีกที ขออีกครั้งหนึ่ง เพราะว่ายังมีอีกหลายเรื่องที่จะต้องพูด แต่ว่า ถ้าพูดเยอะไปมันจะใช้เวลามากไป โอเคนะครับ เดี๋ยวมาต่อกันวันต่อไป
คลิปการสอนดูเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ITEC SOFTWARE ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ที่เมนู Programming ถ้าใครมีคำแนะนำอะไร หรือจะมาช่วยผมสอนเพื่อให้ความรู้แก่ส่วนรวม ก็ message มาหาผมได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไอเทคซอฟต์แวร์ ที เอช หรือจะเข้าไปที่ Facebook แล้วค้นหาคำว่า ITEC Software Thailand ก็ได้ ถ้าใครถูกใจคลิปที่ผมสอน ก็ช่วยไปที่ Facebook Page และกระทืบไลค์ด้วยครับ ขอบคุณครับ